สวัสดีค่ะ ไตปาวันนี้จะพามาทำเมนู ทอดมันหมูราดซอสวาซาบิ เมนูใหม่สุดสร้างสรรค์ที่กรอบนอกนุ่มใน เนื้อแน่นเด้งชุ่มฉ่ำ ด้วยแป้ง MR 101 AN และ CWN 6 มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำหมูบด มันหมู รากผักชี กระเทียม ซีอิ๊วขาว และน้ำตาลทรายมาปั่นรวมกันให้ละเอียด จากนั้นเติมแป้ง MR 101 AN และ CWN 6 ตัวช่วยเพิ่มความแน่นเด้งให้กับเนื้อค่ะ แล้วปั่นให้เนื้อละเอียดและเข้ากันดีอีกรอบแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนำเนื้อที่ปั่นได้ที่แล้วมานวดเล็กน้อย แล้วปั้นเป็นก้อนกลม นำไปชุบด้วยแป้งทอดกรอบ BC 101 ไข่ไก่ และเกล็ดขนมปังตามลำดับได้เลยค่ะ ปั้นจนเนื้อหมดก็ตั้งหม้อเตรียมทอดได้เลย ตั้งหม้อไฟอ่อน ใส่น้ำมันให้ท่วม เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็นำลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดให้หมูสุกและมีสีเหลืองทองสม่ำเสมอทั่วกันทั้งชิ้นเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเรามาผสมซอสกันเลย นำมายองเนส น้ำเชื่อม เกลือ วาซาบิ และน้ำมะนาวเล็กน้อย มาคนผสมรวมกันก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทอดมันหมูซอสวาซาบิ เมนูใหม่สุดสร้างสรรค์ที่กรอบนอกนุ่มใน เนื้อแน่นเด้งชุ่มฉ่ำ ด้วยแป้ง MR101 AN และ CWN 6 ฉบับ Typa กันแล้วค่ะ
คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ